เคยเกิดขึ้นในรอบสิบปีเนาะ หมอก็เลยอยากขอความร่วมมือให้ทุกคนเข้าร่วมโครงการนะคะ เพราะว่าหมอไม่จริงๆสอบในลำไส้ใหญ่ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้เราไม่กลัวเรารักษาได้นะคะที่เราต้องมาคัดกรองวันนี้ก็คือ การตรวจแบบนี้มันมีผลที่
เดี๋ยวกินข้าวรอคุณแพทย์นะคะ
ผู้เข้ารับบริการจะไม่รู้สึกตัว ตื่นมาอีกทีก็จะเสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถามผู้ที่เคยรับบริการส่องกล้องกันดูนะคะว่าเจ็บหรือเปล่าหลังจากส่องกล้องค่ะ
ลุงตอนส่องกล้องนั้นเจ็บไหม ไม่ไม่เจ็บ
พอรู้ว่าจะได้ส่องกล้องอะกลัวไหม กลัว
เอ็กซเรย์ปอดและตรวจคลื่นหัวใจค่ะ การส่องกล้องนี้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ เพราะตอนส่องกล้องคุณหมอจะให้ยาแก้ปวดและยานอนหลับ ผู้เข้ารับบริการจะ
บ๊อบบี้เพิ่นได้มื้อนี้แหละมานำ
อ๋อ จ้าถ้างั้นแม่ก็มานำตัวนั้น เด้อ ขออาศัยรถมานำกันมาจากบ้านเดียวกัน
ที่หอประชุมพิจารณา ก็คือจะเตรียมลำไส้ก่อนส่องกล้องสามวัน
ผ่านไปด้วยดีนะคะสำหรับพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องนะคะ ในวันนี้นะคะก็ต้อง
ตรง adjust R W นะครับ ที่ไว้ให้คีย์ข้อมูลค้นหา แปดแปดสาม
คะแนนด้วยค่ะ ค่ะ มาทานข้าวให้หน่อยนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เชิญค่ะ
ห้องผ่าตัดชั้นสองนะคะ
ค่ะ